ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงการวิเคราะห์การตัดสินใจทำการสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ความฉาบฉวยชั่ววูบเหมือนลมพัด และมักส่งผลให้เกิดลมแรงที่แปรปรวนได้ง่ายเสมอจนอาจเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบในการทำอะไรเท่าใดนัก ใจร้อนกว่าที่คิด มักเกิดจากความผิดพลาดได้ง่ายมีนิสัยชอบทำสิ่งใดตามอารมณ์ตนเอง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่าน จะได้ทำงานด้านการสำรวจที่ดินรังวัดและเป็นผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ไพ่แสดงด้านการเงิน ดูจากภายนอกแล้วท่านอาจจะดูเหมือนเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านค่อนข้างใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่คิดเสียด้วยซ้ำ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ครองมักเอาแต่ใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งและระหองระแหงกันบ่อย แต่ก็พอพูดคุยกันรู้เรื่องได้บ้าง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ขายที่ดินเปลี่ยนรถ พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีอสังหาริมทรัพย์พอประมาณ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านกันเท่าใดนัก เนื่องจากผิดหวังในความประพฤติของลูกๆ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลทางอากาศหรือเครื่องบิน อาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศอีกด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆจากการเสี่ยงโชคทั้งสิ้น ความสำเร็จที่วาดหวังไว้ต้องรอไปก่อน และมีความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะกับศัตรู แต่มักไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมีเรื่องที่ต้องปกปิด อาจสัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน และท่านจะพบกับปัญหาในเรื่องครอบครัว อาจถูกทอดทิ้ง หรือมีการแยกย้ายกันอยู่ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ไพ่แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตร หรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้ความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ไพ่แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตร หรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้ความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไปสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงความหนักแน่น ความเป็นปึกแผ่น ความน่าเชื่อถือ พลังของท่านจะช่วยเสริมคำพูดคำจา ให้หนักแน่นเสมือนภูผา หนักแน่นดังขุนเขาที่เชื่อถือเชื่อถือได้ ไพ่บ่งบอกลักษณะนิสัย ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่ได้ดี ท่านเป็นคนที่มีความหนักแน่น พูดจามีหลักการ มีความมั่นคง อยู่กับร่องกับรอย ไพ่บอกด้านการงาน ท่านจะได้พบกับเพื่อนสนิทที่คบหากันมานาน มีการเจรจาติดต่อที่แน่นอน ท่านจะได้งานที่เกิดขึ้นจากการติดต่อมาก่อนหน้านี้ และท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสนิทอย่างไม่คาดคิด ไพ่บ่งบอกด้านการเงิน ท่านจะได้รับเงินจากการติดต่อเจรจาเป็นเงินก้อนโต เช่น เงินที่ได้จากการเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน หรือเป็นนายหน้าในการค้าขายอื่นๆ ไพ่บ่งบอกความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับการติดต่อจากเพศตรงข้าม หรือได้พบกับเพศตรงข้าม หรือคู่ครอง หุ้นส่วน ที่อยู่กันด้วยแล้วมีความเกื้อกูล และมีความมั่นคง ถาวรต่อกัน ไพ่บ่งบอกด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือครอบครัวของท่าน มีความรักสามัคคีต่อกัน มั่งมีสีสุขไปด้วยบ้านที่ดินยานพาหนะ ที่มีความใหญ่โตโออาหรูหรา ท่านจะมีความสุขใจ หากได้เดินทางท่องเที่ยว ท่านจะรับความสนุกสนาน ถ้าต้องการมีบุตร ท่านจะได้บุตรที่ช่างพูดช่างเจรจา ไพ่บอกด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีการ ท่านจะมีการเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภ ท่านจะพบกับความสำเร็จที่ยั่งยืนมั่นคง ความสำเร็จกับโชค จะได้มาจากการติดต่อและการดำเนินการด้วยตัวคุณเอง ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ควรระวัง ท่านอาจจะพบกับปัญหาและอุปสรรค มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากการพูดการจา หรืออาจจะหมายถึงการมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดซึ่งจะเกิดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และเป็นความเสียหายที่กินระยะเวลายาวนาน สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงภายในตัวท่านที่ร้อนแรง มีพลัง มีเสน่ห์ที่มากล้น แสดงถึงอิสตรีที่มีมารยา หรือหมายถึงการได้อะไรมาอย่างฉาบฉวย ไพ่อ่านความหมายด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ภายนอกเข้มแข็ง แต่ข้างในอ่อนแอ หรือภายนอกอาจเป็นคนที่ดูอ่อนแอ แต่มีความเข้มแข็ง และร้อนแรงอยู่ภายใน อ่านไพ่ใบนี้ทางด้านการงาน หากเป็นงานที่ต้องลงทุนต่างๆ ท่านต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมากเป็นพิเศษ การติดต่อเจรจาจะมากไปด้วยกลยุทธ์ การชิงไหวชิงพริบ การพลิกแพลง ผสานกับเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆ ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการเงิน ท่านมีวิธีหมุนเงินด้วยวิธีการต่างๆได้อย่างคล่องตัว และได้ผล ทำให้มีสภาวะทางการเงินที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับ ไพ่ใบนี้แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่มาเกี่ยวข้องด้วย และท่านอาจเกิดความอ่อนไหวได้ง่าย เกิดมีความรักใคร่ที่ร้อนแรง หรือมีอารมณ์รุนแรงที่แอบแฝงอยู่ ทางด้านบุตรและบริวาร ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะได้บุตรเป็นหญิง ความหมายทางด้านสุขภาพและการเดินทาง ในเรื่องของสุขภาพของท่านแม้ว่าจะอ่อนล้า แต่ว่าภายในนั้นภายในนั้นยังมีความมีไฟแรงอยู่และมีอารมณ์ที่ร้อนแรงอยู่ ท่านอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลอย่างเร่งด่วน ความหมายทางด้านโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและมีความสำเร็จ ซึ่งกำลังจะทยอยเข้ามาสู่ตัวท่านเอง และท่านอาจมีเกณฑ์จะได้ลาภที่เป็นยานพาหนะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงรายได้หรือเงินตราที่ได้มาอย่างฉาบฉวย อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนและยุ่งยาก และท่านอาจมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างกระทันหันสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับ ชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดช ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจา อาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะได้ลาภเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบเจอกับคนรัก โดยตั้งตัวแทน หรือตั้งตัวแทบไม่ทัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้น แบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหัน หรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้น จะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะประสบความสมหวังในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพาหนะแบบไม่คาดฝัน และมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้ หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิด หรือคาดไม่ถึง ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป